아,
เออฮะ
뭐지?
อะไรเนี่ย
어?
아, 시끄러워 죽겠네, 진 짜.
ฮะ หืมหนวกหูจริง
너 때문 에 잠 다 깼잖 아.
คุณปลุกฉันตื่นอ่ะ
뭐래?
คุณสนทำไมอ่ะ
남이서 알람을 맞추던 말던.
ว่าเขาตั้งนาฬิกาปลุกหรือไม่
오빠 잘 잤어?
คุณนอนหลับสบายไหม
야, 우유만.
นี่ยูมัน
일어나지도 못할 거 알람 을 왜 맞춰놓는 거야?
ตั้งนาฬิกาปลุกทำไมอ่ะ ถ้าตื่นไม่ไหวเดี๋ยว
에이, 한두 번도 아닌데 뭐 어 때?
มันไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ เรื่องใหญ่ตรงไหนกันล่ะ
새삼 스럽.
อืม เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เออผู้หญิงเต็มห้องเลย วายแหก โอ้ คุณทำผมตกใจน่ะ
우유만 빨리 일어 나야지.
นี่โยมันรีบลุกได้แล้ว
이게 무슨 일이야?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
다들 누군데 우리 집에 있는 거 냐고!
แล้วพวกคุณเป็นใครแล้วมาทำอะไรที่บ้านของฉัน เออ โอ้ตื่นมา โอ้นางฟ้าชัดๆตรงนั้นน่ะ โอ้โอ้ฝันเปียก บ้า ปวดหัวว่ะ
어,
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
설마.
ไม่นะ เดี๋ยวนะ อันนั้นมันเป็นฝันของเรา เออหนึ่งเดี๋ยวดูที่ตรงนี้มีอะไรหนึ่งสองสามเปิดมา โอ้โห ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า นึกว่าจะเจอผีผ้าห่ม พวกเขาไปแล้วอ่ะ ฮะ สิ่งอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปที่ประตูก่อนนะ ใจเย็นๆเดินย่ามสามขุม เดิน เดินเข้าไป เปิดประตู เปิดออกมาตาเอ๋ผู้หญิงยืนอยู่ โอ้ไม่มีเลยสักคนอ๋อมีแต่แม่เนี่ย
어, 아 들, 일어났어?
นี่คุณตื่นแล้วเหรอลูกชาย
엄마 아 빠 어디 가?
แม่จะไปไหนล่ะพ่อ
엄마 아빠
แม่กับพ่อจะไปทำงานต่างประเทศสักสองเดือนอ่ะ
출 장 가거 든?
นี่ เอาไว้ดูแลตัวเองนะไอ้หำ
아,
อืม
또 출장 가?
ไปทำงานอีกแล้วเหรอ
유만 아빠,
ยูมัน
얘 소심해 서 이런 거 못할 것 같은 데.
ฉันคิดไม่คิดว่าเขา จะจับมือเรื่องนี้ได้หรอกไว้น้องนะเขาเกือบอายุสามสิบแล้วนะ
사내 자식이 나이가 뭐 서른 인데
งานการก็ไม่มีทำยังทำงาน
그걸 로 용돈벌이 하고 있 어. 집 잘 지키 고
ทำงานบ้านแลกค่าขนมอยู่เลย
자 갑시다.
เราดูแลตัวเองได้ เราต้องไปกันแล้ว
안녕.
ลาก่อนนะลูกเอาแม่เดี๋ยวดิแม่
엄마! 아빠!
พ่อ แม่เอ้ยทิ้งเฉยเลย
어,
แปลว่าโตยันควาย <laughs>
어?
เออ
하 숙 지?
ทำงานทำทำงานบ้านแลกค่าขนม หอพักเหรอ เรามีหอพักว่ะ เอาว่ะ เอ
아, 아, 너무 잘 잤다.
ฉันหลับสบายมาก
어, 오늘따라 왜 이렇게 개 운하지?
เออทำไมวันนี้ฉันรู้สึกสดชื่นจังอ่ะ
어?
โอ้โหนางฟ้าจะฉันน่ะสิอ๋อสิบเอ็ดโมงแล้วแย่แล้วสิ
열한 시? 아,오늘 면접 이력서도 뽑고 가야 되는 데.
แย่แล้วฉันต้องพิมพ์รีซูเม่ไปสัมภาษณ์งานอ่ะ
아,
บ้าจริง
정장은 왜 벗고?
สูตรอยู่ไหนวะเออเนี่ยสูตรขึ้นลงซ้ายขวา
아,넥 타이가
เอ บีเด็กไทยล่ะเด็กเด็กไทยอ่ะคนละสูตรกัน
지? 아, 넥타이 어디 갔 어?
โอ้ยเด็กไทยฉันอยู่ไหนวะเนี่ยแม่งเอ้ยเออเด็กไทยอยู่ไหนเอาลองหาในห้องก่อนเอาวะในตรงโต๊ะคอมกับตรงนี้เอาดูตรงนี้ก่อนนะไหนเด็กไทยมีไหมสูตรดมดิ
아,
โอ้ยแม่งเอ้ยเหม็นชิบหายกินอะไรวะเนี่ยโอ้กินหำกูนี่เองเออบ้าจริงเหม็นมากต้องล้างแล้วโอ้โหนางฟ้าชัดๆเปิดผ้ามาอ๋อโอ้โหนอนแล้วฝันดี
아. 밍 밍,
มิงมิง
오늘 면접
ช่วยเชียร์หน่อยนะ
잘 볼 수 있
ฉันจะทำให้ได้ดีในการสัมภาษณ์โอ้โหมิงมิงโอ้โหแม่งนอนในฝันเปียกนี่เอง
응원해줘. 아,
ฮ่ามาซุก
말숙 이
ตอนนั้นน่ะ
때 는 참 귀여 웠는데.
น่ารักจังเลยอ่ะแกแต่ตั้งแต่เด็กไอเวนแล้วตอนสมัยนู้นเพื่อนสาวเพื่อนสาวมัดซุกอันนี้อะไรอ่ะ
아, 오늘 이것도 붙여야 되 는 데
ใบปลิวพ่อแม่ของยูมันสำหรับหอพักอ๋อ
시 간이 될 까?
ฉันจะมีเวลาหรือเปล่านะหอพักห้องพักเหรออ้าวใบสุดท้ายจดหมายลายมือของยูมันถึงมิงมิง
언젠간 밍밍 님께
สักวันหนึ่ง
꼭 드려야 지.
ฉันจะต้องมอบสิ่งนี้ให้กับมิงมิงอะมิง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 ก็คือผู้หญิงที่อยู่ภาพเนี่ยนะมิงมิงเฮ้ยบ้าดาราไปอ่าชั้นนี้ไม่มีส้นตีนแล้วละไปไปชั้นอ่าไปชั้นสามก่อนพื้นที่หวงห้ามเหรอ
음,
อ๋อเฮ้ย
저기 뭐가 있길 래
โอ้ทำไมพ่อแม่
엄마 아 빠가 어릴 때부터 못 들어가게 하 는 걸 까?
ไม่เคยให้ฉันเข้าไปเลยตั้งแต่เด็กเออมันต้องมีอะไรสักอย่างข้างในมีอะไรอยู่กันแน่ข้างบนไปดูชั้นหนึ่งก่อนห้องนั่งเล่นอ่าห้องนั่งเล่น
어?
โอ้
뭐야?
อะไรเนี่ย
우유가 벌써 다 떨어졌 어?
นมหมดแล้วเหรอ
아, 난 잘 안 먹.
โอ้ฉันแทบไม่เคยได้ดื่มมันเลยเนี่ยบ้าจริงไม่ได้ดื่มนมเลยไม่ค่อยสูงกับพี่โบ๊ทเนี่ย
아, 늦었다, 진짜.
โอ้ไม่ฉันสายแล้ว
어?
โอ้โห
아, 이게 왜 여기 있 어?
ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะไอ้บ้าจริงฉันต้องสายจริงๆแล้วล่ะไอ้เด็กไทยบ้าสวัสดีครับอันนี้ผมคือ
아, 늦겠네, 진 짜.
BDU Boss เซเว่น Day นะจบจากเกมจีนเรามาต่อกับเกาหลีเกาหลีกันบ้าง
아, 늦겠 다.
เอออย่าแล้วอย่าแล้วอย่าฉันสายแล้วฉันสายแล้วแค่แปะไว้นี้
이거 지금 빨리 면접 보러 가야 되는 데.
ไปเออตอนเล่นไปสัมภาษณ์เอาตรงไหนที่เออซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีตรงตรงนี้แล้วกันตรงเสานี่แหละเอาละตรงนี้แหละ
어디 가 좋 지? 어, 여 기가 좋겠 다.
perfect เอาแปะแล้วเดี๋ยวจะฉีดรถข้างเสาไว้ด้วยเออเป็นการจองพื้นที่ของของของเรานะเอาแปะแปะเลย
아, 이렇게 붙이는 게 맞 나?
อ่าอย่าติดแบบนี้สินะอ่าพร้อม
에,
สวยงามตามเรื่องเสร็จแล้วโอ้ย
됐다. 아,
อะไรวะเนี่ย
할머니.
คุณย่า
여기다 이런 걸 붙이면 어떡 해?
คุณมาทำอะไรติดทำไมตรงนี้
다들 이렇 게 하던데 요?
เออคนอื่นเขาก็ติดกันหมดเลยนะ
안 된다 니까.
ฉันบอกว่าไม่ได้ไง
왜 요?
ทำไมล่ะ
어른이 안 된다 고 하면 안 되 는 줄 알지.
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง
뭘 이렇게 말이 많아.
จะทำเยอะได้แล้ว
딱 이틀 만 붙이 면
อืมขอติดไว้แค่สองวันได้มาอ๋อสองวันเองอ่ะอีแก
이틀이 야.
ก็ได้
두고 볼 거야 내가.
แค่สองวันฉันจะคอยดูเกลไว้ไอ้หนุ่มไอ้ไอ้หำน้อย
뭐야?
เอออะไรของยายบ้านี่วะเจ็บจังวะยายป้ายายป้าเราเดินเข้ามาในไหนวะเนี่ย
고말쑥 하이.
เฮ้ยมาซุก มาซุกหรือมาซุก
아, 손님 블랙 이거든 요.
เฮ้ยคุณลูกค้าติดแบล็คลิสต์ไปพ้นเลย
꺼지 시라고 요. 아, 나가 라고.
ฉันบอกให้ไปไง <laughs> ดูหน้าตาดิมันมันได้เหรอโดนด่าตลอดแบบนี้ อายุยืนแน่ๆยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะ ฉันคิด ว่าฉันไม่มีร้านอินเทอร์เน็ตอื่นเหรอ อันนี้เราแบบว่ายอมยอมดีกว่า เพื่อนเราสมัยเด็กเองโอเคเข้าใจแล้ว
음, 알 았 어.
뭐야.
โธ่เอ้ย
근데 너 양복은 뭐 야?
เฮ้ยใส่สูททำไมอ่ะ
어디 면접 봐?
จะไปสัมภาษณ์งานเหรอ
응, 밀 크코퍼레이션.
ใช่ บริษัทนมอ่ะ
뭐?
อ๋ออะไรนะบริษัทนมเหรอ
밀크 코퍼 레이션? 네가?
เธอเนี่ยนะ
응,
ใช่
그래서 이력 서 프린트 좀 하려고.
ฉันต้องปริ้นรีซูเม่อ่ะ
어이없네.
โอ้ว้าว จริงเหรอ
와서 뽑던가.
อ่ะเข้ามาปริ้นเลย
아싸.
เยี่ยมเลยเลยอ่ะ โอ้โห มาซุก หน้าซุกสุดๆ ไอ้นั่นคือความคิดของยูมันนะไม่ใช่ของพี่โบ๊ทนะ เออบ้าจริงเลยพี่โบ๊ทไม่เป็นเหรอเดี๋ยว
이게 뭐야?
นั่นอะไรอ่ะ
어?
เฮ้อเอาคืนมานะ
아, 줘.
หอพักเนอะ
이게 뭐지?
นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะเอาคืน
어?
고.
มา
이거 너네 집 주소잖아.
ที่นี่
아유,
ที่เธออยู่ไม่ใช่เหรอใช่พ่อแม่ฉันไปทำงานต่างประเทศอีกแล้วอ่ะ
엄마 아빠 출장 가셨 는 데 그냥 빈 방들 하수가 써라고 하 시네.
พวกเขาก็บอกให้ฉันปล่อยห้องว่างอ่ะให้เช่าอ่ะ
야, 안 돼.
ไม่นะ
거기는 아지트 란 말이 야.
บ้านเธอคือที่สังสรรค์ของฉันน่ะ
야, 우리 집 이 왜 네 아지트 야?
โถ บ้านฉันทำไมต้องเป็นที่สังสรรค์ของเธอด้วยล่ะ
그래서 진짜 하숙집 하게?
แล้วเธอจะเปิดหอพักจริงๆใช่ไหม
그러 면
ถ้าใช่
나도 들어갈래.
ฉันอยากย้ายเข้าไป
돈 내야 지.
เธอต้องจ่ายตังค์นะ
치사하 긴.
โถ
야,
กี้งงจังอ่ะ
나 시간 좀 뜨는데
เออ
밀크걸스 노래 좀 틀어주면 안 돼?
เออเปิดเพลงของมิวเกิร์ด้วยนะ
너 가 그렇게 백날 천날 들어봤자 걔네들은 너 숨 쉬는 거조차 모르 거든?
เธอก็รู้นะว่า อะไรไม่มีตัวตนอยู่หรือไม่ ไม่รู้เลยว่ามีตัวตนอยู่หรือไม่ ไม่สนหรอกว่ามีตัวตนอยู่ไหม
어?
ใครเนี่ย
어.
โอ้ย ไอ้นี่ไม่น่าคุ้นๆ
고말수, 또 놀 고 있네?
มาซุก ขี้เกียจอีกแล้วเหรอ
또 왜 왔 어?일 안 바빠?
ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ ไม่ยุ่งกับงานยังไง
야,바 빠도 너 보러 온 거 지.
เฮ้ยฉันก็ยุ่งอะแต่ฉันก็มาหาเธอได้ไง
알바 금방 끝나지?
อ๋อของเธออะไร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 จะหมดวะ
안 녕하세 요.
อ๋อหวัดดี
야, 넌 아침부터 여기 왜 있 냐?
มาทำไมอ่ะ มาหาเธอเช้าจังอ่ะ
저 면 접 이력서 좀 뽑으려고.
ฮะ ฉันต้องปริ้นรีซูเม่เพื่อไปสัมภาษณ์งานนะทำไมถึงต้องไปสัมภาษณ์งานทุกครั้งในเมื่อที่
야,그거 면접 맨날 떨어 서 왜 보 냐? 그냥 우리 회 사 와가지고 청소나 하라니 까.
อะไร มาทำความสะอาดนิดหน่อย
내가 알 바 시급 세게 쳐줄 게.
ฉันจะจ่ายให้อย่างดีเลย คือให้มาทำความสะอาดให้มันเนี่ยมันจะเป็นคนจ่ายตังค์พูดโต้กลับนี่
그 럼 넌 어차피 뒤질 거 왜 사냐?
ทำไมยังใช้ชีวิตอยู่แบบนี้
뭐?
ฮะ
아버지 회사라서 겨우 돈이나 버 는 게.
นายก็แค่ทำงานกับบริษัทพ่อเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นเองอะ
뭐 임마?
ว่ายังไงนะ
이 대화 자체가 내 인생의 누스다.
คุยเรื่องนี้ก็เสียเวลาชะมัดเลยอะ
말숙아,
어?
เจอกันนะมัซุก
나 간다.
어, 어. 합 격하면 나중에 크게 한번 쏴.
อ่ะ ถ้าผ่านแล้วเลี้ยงฉันด้วยนะ
응, 이력서 가져간 다.
어, 어.
ฉันจะเอารีซูเม่ไปแล้วเนาะ เฮ้ยตื่นเต้นชิบเป่งเลยว่ะลุ้นเยี่ยวเหนียว
어, 쫄 려. 아, 면접 늦 겠다.
เฮ้อสายกว่าโอ้ไม่นะ ฉันจะไปสัมภาษณ์สายแล้ว
어,
โอ้โอ้โอ้ท่านมีมีแท็กซี่
택 시다. 택시!
แท็กซี่ แท็กซี่ เฮ้ยมานี่ดิ
택 시!
택시!
แท็กซี่ใครเรียกวะ
어, 왔다.
뭐야?
มันมาแล้ว อะไรกัน
어?
저 강 남역으로 가주세요.
ฮะ ไปสถานีกำลังค่ะ เอ้ย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เปิด
아니, 뭐예요?
อะไรกันเนอะ
지금 뭐 하세 요?
นี่นายทำอะไรของนายอ่ะ
아 니, 이거 제가 잡은 거잖아 요.
ฉันเป็นคนเรียกแท็กซี่นะ
뭐래?빨리 문 안 닫아요?
นายพูดอะไรอ่ะเปิดปิดประตูสิที
제 가 잡았다니까 요.
โธ่ ฉันเรียกมันก่อนเธออีก
기사 님,
คุณคนขับ
저 보고 오신 거죠?
คุณหยุดให้ผมใช่ไหมผมไม่รู้
그쵸?
ผมชอบผมเป็นผู้ชายก็ชอบผู้หญิงผมไม่ชอบผู้ชาย อ่า ขึ้นมันต้องขึ้นไปด้วยกันนะไม่ใช่ขี่เนาะไม่เกี่ยวว่าขี่ไปด้วยกันยอมแพ้แล้วก็เอ่อขี่คนเดียวเอาไปด้วยกันเราไม่ยอมอยู่แล้วไป
어? 어, 뭐야?
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยอืมเราก็จะสายแล้วเหมือนกัน
아니, 뭐 하세 요?
นายทำอะไรตอนเนี้ย
제가 택시비 낼게 요.
ฉันจ่ายค่าโดยสารเองอ่ะนั่นไม่ใช่เรื่องเงินนะ
아니, 내 가 돈이 없어서 그래 요?
기사 님,
คุณคนขับ
출발해 주세요.
ไปเลยครับโอ้ได้เลยใครจ่ายก็ได้ผมพร้อม รับตังค์อย่างเดียวผมไม่สนใจหรอก แอร์แบ็กใหญ่มากโอ้เช้านี้วุ่นวายชะมัด
아, 아 침부터 피곤 하게 하 네.
하, 감 사합니 다.
โอ้สะเทือนคุณนะ
아, 오늘 제가 진짜 중요 한 면접이 있 는데 이 거 늦으 면 좀.
วันนี้ ฉันมีสัมภาษณ์ที่สำคัญมาก ถ้าฉันไปสายแล้วก็
여보세 요?
หุบปากไปก่อนนะฮัลโหล
어,엄 마.
สวัสดีครับแม่
엄마가 그렇게 말해도 나 그 집 다시 안 들어가.
ถึงแม่จะพูดยังไง ฉันก็ไม่กลับไปหรอกที่บ้านน่ะ
아니,아 빠 사업 때 문에 하는 결혼 하기 싫 다 고.
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากแต่งงานเพื่อธุรกิจของพ่อเนี่ย
어,
ค่ะ บอกว่าครับ
집 구 하면 다시 연 락할게.
เดี๋ยวฉันจะโทรหาอีกที โหพูดครับเหรอ กระเทยใช่ไหม สองสองโอ้ยเบรกทีเอาไหนดีกอดแกนไม่เอาใครไม่รู้กูไม่รู้จักนี่อวดดีกว่าอวดรู้อวดฉลาด
어.
หัวเราะ
방금 그거 뭐 죠?
<laughs> เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย
아, 죄송해요.
อ๋อขอโทษทีจู่ๆก็ไม่ทันตั้งตัวน่ะ
아, 순간 웃겨가 지고.
뭐라고요?
ไหนว่าไงนะ
아이, 그러니까 그
เอ่อ คุณน่าจะรัดเข็มขัดนิรภัยไว้นะโอ้โหเข็มขัดนิรภัย
안 전 벨트를 하셨어 야죠.
อือ
자, 이게
เข็มขัดไปเป็นลูก
안 전벨트라는 거거든요.
เข็มขัดนิรภัยเห็นนะไอ้นี่กล้องมันแพนไปเองนะผมไม่เป็นคนทำนะ
꽂으 면 아까 저처럼 살 아남을 수 있죠.
อืม ก็จะรอดจากการหยุดกระทันหันเมื่อกี้ได้แล้ว
장수하세 요, 그럼.
ดูแลตัวเองด้วยนะ
아니, 뭐 그,
โอ้ ไม่ได้หมายความแบบนั้น
그런 뜻으로 말 한 게 아니긴 한 데.
สักทีเดียวหรอกแต่ แต่ก็ป้องกันนะหัวหล่น
기사님, 감사합 니 다.
ขอบคุณครับ แต่เราก็จ่ายตังค์นะ
하...
เอ้ามันไปไหนวะเร็วจังวะ
어? 뭐야?
แม่งหายตัวได้หรือไงเนี่ยเดี๋ยวนะเขาหายไปไหนแล้วเออช่างแม่งเถอะไป
어디 갔 지?
เข้าบริษัทดีกว่า
하...
เข้าบริษัทมาแล้ว อืมอืม
안녕하세요.
สวัสดีครับสวัสดี
처 음 뵙는 분 같은 데 어떻게 오셨 죠?
คิดว่าเรายังไม่คงไม่ได้เจอกันมาก่อนมาทำอะไรที่นี่ผมมาสัมภาษณ์งานวันนี้วันแรกครับ
아, 저 오늘 여기 면접 보러 왔습니 다. 아, 그렇군요.
เข้าใจแล้ว
좋은 결과가 있길 바랍니 다.
ขอให้โชคดีนะกับการทำงานที่นี่ขอบคุณครับ
네, 감사합 니다.
ขอหวังว่านายจะชอบนมนะใช่ชอบอยู่แล้วครับ คุณรปภ มันถึงคนสัมภาษณ์เอ้ยเดี๋ยว
어?
หืม
면접 시작할까요?
มาเริ่มสัมภาษณ์กันเลย
자기소 개부터 해주세요.
รบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
네. 밀크코퍼레이션 의 밝은 미 래 내가 이 끌어가겠다.
อืมผมมาที่นี่เพื่อทำงานที่ บริษัทนมครับเพื่อ
안 녕하세요.
นำสู่อนาคตที่สดใสผมชื่อยูมันครับมาสมัครเข้าทีมกลยุทธ์
전략 팀을 지원 한 우 유 만입 니다.
이끄는 건 저희가 할 테니 까 잘 따라오긴 하 셨으면 좋 겠네 요.
พวกเราจะเป็นผู้นำเอง คุณก็แค่ตามไม้ทันก็พอ
네.
โอเคครับโอเค นี่คือ
자, 자,
โอเค
그 럼
เออ
질문을 드릴 게 요.
เรามาเริ่มคำถามกันเลย
달리기를 하 는 세 명이 있 습니다.
มีนักวิ่งอยู่สามคนในสนามแข่ง
그 때 결 승선 앞에서
ถ้าคนที่อยู่อันดับที่สาม
삼 등이 이 등을 제쳤다면
แซงคนที่สอง
과연
ตอนนี้
그 삼 등은
เขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่
몇 등을 했을까요?
อยู่อันดับไหน มันก็ต้องขึ้นเป็นที่สองเลยวะเนอะ แต่มัน คำถามยังไงยังไงไม่รู้ โอ้โห ดูสายตาเนี่ยมอง เอ่อ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องกระพริบตอบไปนี่ว่ะ
제가 왜 그런 거에 대답해야 하죠?
ทำไมผมต้องตอบคำถามด้วยล่ะ
저는 그런 질문을 받기 위해 이곳 에 온 게 아 닌데요?
ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อตอบคำถามแบบนี้นะ ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำถามเกี่ยวกับบริษัทนมเลยนะ ฝากรู้
백을 반으로 나 누고 또 이 분의 일로 나 누면 어 떻 게 될까 요?
ถ้าคุณแบ่งเงินหนึ่งร้อยแบ่งไปออกเป็นสองส่วน คุณจะได้เท่าไหร่อ่ะ อืม ตอบอย่างจริงใจ
저는 무언가를 나눈다는 행위 자 체에 의 미를 두겠 습니다.
ผมจะให้ความสำคัญในการแบ่งปัน
나눔에 미덕 을 하는 그런 사람이 되겠 습니다.
และพยายามเป็นคนที่เข้าใจคุณค่าของการแบ่งปัน เออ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 ตอบแปลกๆจังวะ เอ
어,
อ กูเครียดเลย
그럼 오늘 면접은
เออวันนี้จบแค่นี้
여기 까지 할게 요.
ขอบคุณทุกคนนะครับ
수고 했어요, 다들.
นะเอาไงดี
아, 네. 네.
수고했습니 다.
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ เออ ไปดีกว่า สัมภาษณ์แม่งงงงงไม่ค่อยตอบคำถามกูด้วยวะ
엉 망이네.
네?
이딴 스펙으 로 잘 도 들어올 생 각을 했 네 요.
อะไรของนายนายคิดจริงๆเหรอว่าเข้ามาทำงานนี่ได้เพราะ
면접자 제대로 안 거를 거예요?
รีซูเม่ตรวจสอบผู้สมัครดีแล้วเหรอ เออคือ
죄송 합니다.
ขอโทษครับ
됐고
ช่างเถอะ
그냥 이 사람으로 뽑 고
รับคนนี้เข้าทำงาน
자리 마련해주세 요.
แล้วจัดการเตรียมตำแหน่งให้เขาอ๋อได้งานเฉย อืม เออเวทีสัมภาษณ์ของพนักงานใหม่ บริษัทนม
저 된 건가요?
เออเดี๋ยวนะครับ ผมได้ทำงานแล้วเหรอ
아,
เออ
네. 내 일부터 출근하 세요.
ใช่ เรื่องพรุ่งนี้เลย เรื่องพรุ่งนี้วะ
그래도 합격 이니 까
อ๋อฉันน่าจะดีใจสินะ
잘 된 거 맞겠지?
ในเมื่อได้งานแล้ว อืม อะไรอะ โทรศัพท์เข้าเหรอ อ๋อ มีบุคคลนิรนาม มีมัตสุ แล้วก็แม่เอามัตสุก่อนเลย ถ้าได้งานเลี้ยงฉันด้วยนะ ทำไมฉันต้องเลี้ยงด้วยเหรอ ฉันอยากกินสเต็กอะ สัมภาษณ์เสร็จหรือยัง เป็นยังไงบ้าง อ่ะ เราตอบเลย ได้งานแล้ว ทายสิว่าอะไร ไม่ได้งาน อันนี้แหละตอบไปตรงๆเนี่ยแหละ ได้งานแล้ว พวกเขาอยากให้ฉันเริ่มงานพรุ่งนี้จริงเหรอ งั้นต้องฉลองกันหน่อย แล้วฉันเพิ่งได้ซีดีมิลเกอร์พร้อมลายเซ็นโห สุดยอดเลย อืม เอออันนี้บุคคลลีนนามเอาไว้ทีหลัง อย่าลืมกินข้าวให้เรียบร้อยนะ อย่านอนดึกเพราะมัวเล่นเกมล่ะ รู้ได้ไงเนี่ยแม่ โอเค แล้วก็อย่าคิดจะขึ้นไปชั้นสามเด็ดขาด มันมีอะไรวะชั้นสามเนี่ย อ๋อ มันแค่แค่เร่งความเร็วเหรอ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม อืม อ๋อ ดูบุคคลพิจารณา เห็นโพสต์ของนายในโทเมโต้ อัลบั้มลายเซ็น อือหือ อือหือ อ๋อ มันความเร็วของอันนี้เองเหรอ โอเค เอา โอเคนี่พอ ขึ้นไปก่อน เฮ้ย คนขาย ใช่แล้ว ของแท้แน่นอน ยังมีของอยู่ วันนี้เจอกันที่ไหนก็ได้ เจอห้าโมงแถวสวนสาธารณะเป็นไง โอเค โอเค เราสามารถย้อนกลับมาได้ อ่านอยู่แล้ว จะไปสวนสาธารณะครับ
와, 대 박!
สุดยอดไปเลยอะ
와, 대박이다!
ว้าว นี่มันเจ๋งมากอะ อืมสวนสาธารณะ
어? 혹시
ขอโทษครับ
저 분인가?
ขอโทษนะครับ คุณผู้หญิงคนนั้นน่ะ เอ่อ ที่ผมหมวกหมวกหมวกปิดหน้าน่ะคุณมาที่นี่เพื่อ
저 혹 시 토마토?
มาขายมะเขือเทศใช่ไหม
아 이 디 올 리밀 크님?
ห รือว่าคุณคือโอลิมิว
아, 네, 맞아요.
ใช่ผมเอง
이름이 우유만이라.
ผมชื่อยูมานอ่ะ
음,
เอามันด้วยนะ
여기 사인 씨디요.
นี่ นี่ครับ
아, 감사합니다.
ซีดี ว้าว ขอบคุณครับ
아, 이거 가지고 있는 사람 진짜 많 지 않은데.
ไม่ค่อยมีใคร มีอันนี้เลยนะ
아, 여기
อ๋อนี่เงินครับผม
돈이요.
ขอบคุณครับ
와, 드 디어 얻었 다.
ในที่สุดก็ได้มาแล้วเออลายเซ็นของมิงมิงอ่ะ
대박, 밍 밍 사인.
มิงมิงเฮ้ย
저기요.
네?
หืม
근데 얘네가 그렇게 좋아 요?
นายชอบพวกเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
밀크걸스요?
หมายถึงมิวเกอร์เหรอ
그럼요.
แน่นอน
제 인생의 덕질 은 밀크걸스 뿐 이거든요.
พวกเธอน่ะ นมผู้หญิงชื่อโล <laughs> ชื่อ ชื่อ ชื่ออะไรวะนมผู้หญิงโอ้
어?
ชื่อวงอ่ะโอ้น่ารักว่ะ เปิดมาแล้ว อือขอถ่ายรูปเต้น ถอดกางเกง ว่าอะไรมึงเจอดาราถอดกางเกง เอาแค่โง่เดียว
어? 밀크걸스 밍 밍!
เดี๋ยวนะมิงมิงจากมิวเกอร์เหรอ
아, 쟤는 이거 사인 언제 받으신 거예요?
นายไปเอาลายเซ็นนี้มาได้ตอนไหนเนี่ย
아,
โถสักพักแล้วล่ะ
좀 됐어 요.
아, 그러 시구나.
อือ
아무튼 앨 범 감사합 니다.
ขอบคุณสำหรับอัลบั้มเนาะ
안녕히 가세 요.
ลาก่อน โอ้โหได้แล้วหรือว่าว้าวจะได้ซีดีพร้อมลายเซ็นจากแฟนคลับที่เหมือนมิงมิงเลยสุดยอดไปเลย
와, 대 박! 밍 밍 닮은 팬한테 사인 씨디 받 았다. 와, 대 박이 다. 와.
ว้าว มันเลยดูติ๊งตองไงรู้ เหมือนพี่โบ๊ทอะติ๊งตองวู้วู้มิวเกอร์
우 후! 밀크 걸.
มิวเกอร์
와, 올해 운 다 썼 다.
สงสัย เอออะไรอะ
어?
เสียงผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้
어?
เสียงไม่ใช่ทางไหนวะ ซ้ายขวาหน้าหลัง
어? 무슨 소리가 났 는 데?
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าอะ อ่า ตรงกลาง ตอกซ้ายตอกขวา ตอกกลาง เอา เอาลองตอกซ้ายดูดิ ตอกซ้ายมีอะไร เอา เอาเจอโจทย์อะ
어?
โอ้เฮ้ย
형?
พี่ชาย
어이 우유만이
อยู่มันสัมภาษณ์ผ่านไหม
면접 잘 봤나?
อืม
네,
เออพวกเขาบอกให้ฉันเริ่มพรุ่งนี้เลยอะ
내일부터 나오라고 하더 라고요.
아,
เชี่ย
그래?
จริงดิ
아쉽네.
น่าเสียดายฮะ
네?
ฮะ
아니 야.
ไม่เป็นไร
고생했다.
เก่งมาก
들어가라 그냥.
เข้าไปข้างในเถอะโอเค
예.
เข้าไปข้างในไหน เดินมาทางนี้เจอไอ้นี่ เดินกลับบ้านวะ
음. 아, 할머니가 뜯진 않으셨 네.
ดูเหมือนว่าคุณย่าไม่ได้เอาออกนะ โอ้
누가 뜯어가긴 뜯어가 는구 나.
คงมีคนมาหยิบไปจริงๆสินะ หยิบไปสองใบแล้ววะ
아.
ใครวะ ใครหยิบไปวะ ห้องประตูบ้านไม่ได้ล็อก
어?
เฮ้ย
분명 문 잠그 었는데
ฉันแน่ใจว่าล็อกประตูแล้วน่ะ
문이 왜 열려있 지?
ทำไมมันเปิดอยู่ล่ะ นั่นดิ ทำไมมันเปิดอยู่
뭐지?
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไม้บล็อก
아이 씨.
นั่นคือตู้จดหมาย
어, 빗자루다.
ไม้กวาดเหรอ อืม เอาวะมา เฮ้ย เรามีไม้กวาดนะ แอบเข้าไปแบบเงียบๆ อืม แอบเข้าไป รองเท้า เอาวะ เอาวะ เดี๋ยวมีไม้กวาด เรามีไม้กวาด เอ้า จบแล้วเหรอ มัดซุก อือหือ เอาหัวใจไป มัดซุก แล้วอันนี้มินจอง เอาหัวใจไป ได้หัวใจของมินจอง และแกรนเหรอ ก็ได้หัวใจไป เออ มีความรักเท่าๆกัน เฮ้ย ไม่ดิ แกนี่น้อยสุด ขยับมาเป็นมินจอง แล้วก็เป็นมัดซุก น้องมัดซุกทางซ้ายเนี่ย เยอะสุด โอเค เดี๋ยวเราพักกัน อี พี แรกไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเรามาต่อกันอีกทีใน อี พี ที่สอง สวัสดีครับ